สวัสดีครับพี่น้องครับ lunglaemnasena พาพี่น้องมาดูนาข้าวที่มีปัญหาในการหว่านไม่ขึ้นหว่านไม่งอกโดยเฉพาะบริเวณปลายนา เป็นนาในเมืองนะครับเป็นกันหลายเจ้าในบริเวณนี้เกือบทุกเจ้าก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะแปลงที่เราเห็นอยู่นี้ แปลงนี้เนื้อนา สิบสี่ ไร่เป็นของพี่แอ๋วครับอยู่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี เขตติดต่อกับตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทอง แปลงนี้ สิบสี่ ไร่ ก่อนหน้านี้หรือหลายๆรุ่นที่ผ่านมาตายเยอะครับปลายนาครับ ตายสี่ไร่ห้าไร่ หว่านไม่ขึ้นหว่านไม่งอกหรือทยอยตาย ถึงงอกก็ตายต้นตายลามไปเรื่อย มารุ่นนี้ อีกแล้วเช่นกัน นะครับแก้ไม่หายแต่รุ่นนี้จะน้อยหน่อย ก็เท่าที่เห็นประมาณสองไร่ จะเป็นด้วยสาเหตุใดเพราะอะไร นะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะไปเห็นแปลงข้างเคียงด้วยจะได้รู้ว่านี่คือปัญหาของชาวนาไทย เป็นชาวนาในเมืองที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ครับ นาแปลงนี้รุ่นนี้ครับ ก็ตายปลายนาเช่นเดียวกัน กับรุ่นรุ่นที่ผ่านมาแต่ว่าน้อยกว่าเดิมนะครับ แล้วก็บริเวณที่เรายืนอยู่นี้ที่กล้องกำลังแพนไปนี้ก็แปลงข้างเคียงฝั่งนู้นก็ตายเช่นเดียวกันนะครับ ที่เห็นคือต้นหญ้าไม่ใช่ต้นข้าว เจ้าของนาก็ทิ้งนาไปเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าแปลงที่ พี่แอ๋วกำลังทำอยู่นี้ก็ ตายประมาณสองไร่กว่าๆแต่ว่าต้นนายังดีครับ ต้นนายังดีวันนี้ก็ให้ลุงแหลมมาดูว่าจะฉีดคุมค่าแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไรจะใช้สารบำรุงตัวไหนก็มาดูกันครับ เรามาดูแปลงข้างเคียงนะครับแปลงข้างเคียง ตอนนี้ก็ออกรวงไปแล้วแต่ว่าบริเวณที่ เราจะกำลังจะแพนกล้องไปนี้ก็ ไม่ออกรวงครับยังไม่ออกรวง นี่ไปทางปลายนานะครับ นี่ข้าวเป็นคนละรุ่นกันแล้วนะครับหว่านพร้อมกันแต่ว่าข้าวก็กว่าจะโตขึ้นมาได้แต่ว่าก็ไม่ได้ให้รวงเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นครับเรารู้ชัดๆรอบนะฮะ เดี๋ยวลุงแหลมจะให้ดูใกล้ๆเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาลุงแหลมมาดูนะครับ นาแปลงนี้ พื้นนาปลายนานี้เป็นนาดินเค็ม เค็มที่เกิดจากน้ำเค็มในคลอง นะครับเค็มจากน้ำเค็มในคลองสะสมมาเรื่อยสะสมมาเรื่อย จนปลายนานี้เค็มจัด เค็มขนาดว่า วันที่เรามาวัด สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เค็มจนขนาดว่าข้าวต้องตายต้นแน่นอน สิบสี่ เอ็ม เอส ซี เอ็ม สิบสาม เอ็ม เอส ซี เอ็ม เก้า เอ็ม เอส ซี เอ็ม โอ้โห นี่วัดน้ำนะฮะไม่ได้วัดดินนะครับ ค่าความเค็มขนาดนี้ครับตัวเลข เอ็ม เอส ซี เอ็ม สิบสี่ แต้ม อย่าวัดแต่สิบสี่แต้มเลยครับตั้งแต่แปดแต้มขึ้นไปเนี่ยข้าวก็ตายแล้วครับ แล้วแปลงนี้ ปลายนาเป็นที่ลุ่มด้วย แล้วก็วนน้ำไม่ออกครับเพราะไม่มีทางระบายน้ำมีแต่ว่าวิทน้ำขึ้นมาจากต้นนา ล้างหน้าดินต้นนามามาตกอยู่ที่ปลายนา นะครับ วิธีแก้ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรหลายคนชาวนาหลายคนในบริเวณนี้ก็คือทำร่องน้ำครับ โดยเฉพาะแปลงที่อยู่ข้างเคียงเรานะครับนี่ ก็ยังล้างไม่ออกดีข้าวก็เป็นข้าวสองรุ่นเห็นไหมครับ ต้นนาออกรวงแล้วแต่ปลายนายังไม่ออกรวงเลย นะครับต้นเขาก็ยัง เอ่อไม่ตายแต่ว่าก็ ไม่โตไม่แตกกอไม่ออกรวง นี่แปลงนี้ก็ใช้วิธีการ ล้างดินวนน้ำ นะข้าวมีต้นปลายนาแต่ว่าของแปลงของพี่แอ๋วเนี่ยครับ ไม่มีทางออก ไม่มีทางระบายน้ำไม่มีร่องน้ำเพื่อจะวนน้ำ คือไม่มีน้ำจืดขึ้นมาที่ปลายนาเพื่อจะล้างของเสียความเค็มพิษ ที่มันตกค้างอยู่ปลายนาออกนะครับ ดูแปลงอื่นๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองมาดูแปลงนี้ดูนะครับ นี่แปลงข้างเคียงนะครับที่อยู่ท้ายนาก็ ใช้วิธีการวนน้ำนะครับ เปิดร่องระบายน้ำมาถึงปลายนาเอาน้ำจืดมาล้าง ดินล้างความเค็มล้างพิษปลายนาย้อนกลับไปต้นนาอีก ย้อนไปออกในคลองนะครับระบายน้ำทิ้งแปลงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ทุกแปลงจะแก้ปัญหาโดยวิธีนี้นะครับ แปลงนี้ข้าวตายปลายนาก็น้อยลงนะครับคือมีการทำร่องน้ำมาหลายรุ่นแล้วส่วนแปลงอื่นๆที่ไม่ได้ทำนะครับอย่างแปลงนี้ที่ติดกับหมู่บ้านนี้นะครับสองแปลง สามแปลงนี้ ก็ตาย ไม่ได้ตายปลายนาด้วยตายเกือบทั้งนานะครับทิ้งไปแล้วครับ ที่เห็นก็เขียวนี่คือหญ้านะครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่ลุงแหลมนำมาเล่าให้สู่พี่น้องฟังนะครับ ว่าการแก้ปัญหาในระยะยาวเนี่ย เจ้าของนาจะต้องดูแลเรื่องของลักษณะทางกายภาพด้วยเพราะว่า พิษในนาเราเนี่ยมันมีมานานแล้วครับ สะสมตกค้างจากน้ำคลองแห้ง น้ำชุมชนน้ำ สารพัดพิษต่างๆนะครับที่อยู่ในคลอง เราก็วิทย์ขึ้นมา มันก็มาสะสมตกค้างอยู่ในนาของเรานี่แหละครับนี่เป็นนาของพี่แอลนะครับ สองไร่ประมาณนี้นะฮะที่ ตายไปแล้วน่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามกรณีเคสตัวอย่างใหม่ๆฝากพี่น้องช่วยกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
อินทรีย์วัต
ส่วนที่ตายไปแล้วเราคงจะลำบากที่จะแก้ไขนะครับ เราก็จะมาดูแลต้นที่ยังอยู่นะครับ นี่เรากำลังเดินย้อนไปที่กลางนานะครับก็จะเริ่มมีต้น ให้เห็น หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นลำดับนะครับนี่บริเวณนี้ ดูแลได้แล้วครับพอมีต้นแล้ว เราจะฉีดบำรุง พี่แอ๋วก็จะ ฉีดคุมค่าก่อนนะครับฉีดคุมค่าก่อนแล้วก็ ขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็ใช้ชุดบำรุงที่ลุงแหลมนักเสนาจะแนะนำนะครับ นี่เป็นนาของ ญาติพี่น้องคนอื่นนะครับ เอาให้พี่น้องดูนะฮะไม่มีต้นข้าวนะครับ เป็นต้นหญ้านะครับก็ทิ้งนาไปเรียบร้อยครับนี่เป็น นาที่อยู่กลางเมืองนะครับ เป็นนาที่อยู่ท่ามกลางแวดล้อมของชุมชนตอนนี้หมู่บ้านจัดสรรก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายล้อมไม่หมดแล้วนะครับ พี่น้องครับ นาแปลงนี้ ยังมีปัญหาข้าวตายปลายนาอยู่เนื่องจากว่า เจ้าของนาไม่ได้ทำร่องน้ำให้มาถึงปลายนา เพื่อที่จะวนน้ำตีดินไถดิน ล้าง พิษเค็ม ออกไปสู่คลอง การที่ไม่ได้ทำร่องน้ำเราขึ้นน้ำทางเดียว เวลาเราปล่อยน้ำออกเราก็ปล่อยออกทางเดียวทางต้นนาย้อนกลับไปทางต้นนาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความเค็ม ซึ่งผืนนาปลายนานี้มันเป็นแอ่ง ก็ทำให้ความเค็มพิษยังตกค้างอยู่นะครับการแก้ไขระยะยาวก็คงจะทำร่องน้ำซึ่งได้แนะนำเจ้าของนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การแก้ไขในระยะสั้นในรุ่นนี้ ในระยะต่อไปก็คือการฉีดคุมค่า จริงๆไม่อยากให้คุมค่าแต่ว่าเจ้าของนาบอกว่าในพื้นที่ดินเค็มน้ำเค็ม โอ้โหหญ้าเยอะนะครับหญ้าแรงเหลือเกินต้องต้องฆ่าลุงแหลมอ่ะไม่ว่ากันนะครับลุงแหลมแนะนำให้ใช้ไอรินฮิวเมต ไอรินบราโวสารช่วยรากและก็อะมิโนไอรินนะครับผสมฉีดไปพร้อมกับ สารเคมีที่ใช้คุมค่า หลังจากนั้นแดดสองแดดเราขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ งดใช้ยูเรียไปก่อนนะครับ ให้ใช้ปุ๋ยสามสูตรนะครับและก็ต้องเป็นปุ๋ย compound นะครับไม่ใช่ปุ๋ยเบ้าไม่ใช่ปุ๋ยผสม ปุ๋ยผสมเนี่ยอาจจะมียูเรียปนมานะครับ ในพื้นที่นาที่เค็มอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเราใช้ยูเรียเนี่ยค่าความเค็มก็จะเพิ่มขึ้นนะครับยูเรียเป็นปุ๋ยดีครับแต่ในพื้นที่ดินเค็มมันไม่เหมาะสมที่จะใช้ยูเรียนะครับ เราจะใช้อะมิโนชนิดเม็ด อาร์ เอส วัน นะครับไปผสมกับปุ๋ย สูตรที่ว่านี้นะครับ แล้วก็ใช้ไอรินฟูวิกนะครับหนึ่งกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่เลยใช้อะมิโนชนิดเม็ด อาร์ เอส วัน ห้ากิโลกรัมต่อไร่ผสมไปกับปุ๋ยนะครับคลุกเคล้ากันแล้วก็หว่านนะครับและชุดฉีดพ่นในลำดับถัดไปเราจะใช้ไอรินฮิวเมต ไอรินไรและก็อะมิโนไอรินฉีดพ่นพร้อมกับยาหนอนยาแมลงเป็นลำดับถัดไปนะครับนี่คือนาแปลงที่เป็นพิษ นาที่ ไม่สามารถที่จะล้างพิษความเค็มออกไปได้หมด นาที่ข้าวตายปลายนา พี่น้องท่านใดที่เป็นปัญหาแบบนี้นะครับ จะทำนาในเมืองนอกเมืองหรือสุดแล้วแต่เจอปัญหาลักษณะทำนองนี้นะครับ โทรมาพูดคุย โทรมาปรึกษาหรือกับลุงแหลมได้นะครับ เรามีวิธีการเรามีตัวอย่าง เรามีข้อเสนอแนะ เรามีวิธีคิดนะครับ ช่วยกันครับ ชาวนาได้เงิน ชาวนาไม่ขาดทุน เราก็ดีใจเราก็ภูมิใจนะครับ ความภูมิใจเป็นของเราเงินเข้ากระเป๋าเป็นของพี่น้องเกษตรกรครับ อยากให้ทำนาทำสวนทำไร่ทำแล้วมีกำไรครับ ลุงแหลมนาเสนาลาพี่น้องไปก่อนวันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เราดูแลสุขภาพไม่พอ เราต้องทำมาหากินด้วย การเกษตรวันนี้ยังคงอยู่กับเมืองไทยนะครับ ดินคือหนึ่งน้ำคือชีวิตอากาศคือตัวแปร ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ